ลงระดับนี้แยงตานะครับ มาดูฝั่งรถสวนครับ รถสวนฝั่งขวามือครับต้องลงเยอะๆเลยนี่ถึงจะเริ่มแยงตาครับ ไฟหน้าไม่ฟุ้งเลยครับ City สิบสี่ครับไฟต่ำ แอล อี ดี ไปดูทางยาวๆกันครับระยะนี้หน้ารถตรงแล้วแปดสิบเมตรครับผม แสงลงพื้นแตะกำแพงเลยไม่ฟุ้งขึ้นด้านบนนะครับลองปิดไฟ เปิดไฟครับ ตั้งไฟต่ำเป็นแผงแบบนี้เลยครับ ไฟสูงจะขึ้นเทิร์นไฟต่ำแบบนี้ครับไฟสูง